ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คนครับผม มาครับ มาพบกับขุนทองคือเก่าครับผม มา มื้อนี้มีอ่อมขี้เหล็กครับ อ่อมขี้เหล็กใส่บ้องตันครับ หางงัวครับพี่น้องครับผม เน้นๆ ต้มไปเปื่อยครับ ผมต้มไว้เบิดมื้อเมื่อวานนี้ครับ หางงัวจากหมู่มาให้จากโรงงานครับผม คมสัน ขอบคุณคมสันมากครับ สมคมสันนะ บุรีรัมย์ โอ้ย ได้หึงห้างหึงค่า เอาครับ อ่อมขี้เหล็กครับ กับขุนทอง ใส่ของแซ่บ ใส่หางวัว บ้องตัน บ้องตันพี่น้อง มาครับ เฮ้ย โอ้ พี่น้องครับเอ้ย ขี้เหล็ก น้อง สุดยอดเลยครับ หางวัว หางวัว เหลือขาอยู่ครับ เดี๋ยวเฮ็ดเมนูต่อไป พี่น้องเอ้ย จ๊อกขาวัว ในตู้เย็นครับ ผมต้มไปแล้ว ต้มไปเปื่อย เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย อ่อมขี้เหล็กกับขุนทอง สดใสแล้วครับ มันจะเป็นส่วนหางมันครับ แซ่บกว่าหนัง ใส่น้ำน้อยๆ ครับ ไม่เน้นน้ำ พี่น้องครับ พี่น้อง น้อง บ่ได้กินเฮิงแล้วครับ บ่ได้กินนานแล้ว หางวัว ทำอะไรก็อร่อย น้องครับ แซ่บ น้องครับ ละลายในปาก นุ่ม น้องเอ้ย สุด สุดเลยครับเมนูอ่อมขี้เหล็ก น้อง สดใส่รสครับ ขี้เหล็ก แซ่บกว่าหนังมันครับ <laughs> หางวัว พี่น้องเฮ้ย คมสันนะ บุรีรัมย์เอามาฝาก ขอบคุณมากๆ โอ้ แซ่บครับ พี่น้องเอ้ย เหลือข้ามอยู่มั้ยนะครับ เราหลังสั้นเมนูต่อไปครับพี่น้อง ของแซ่บ หากินยาก กระดูกห่าง ขุนทองอ่อมเป็นหม้อครับ <laughs> เอาครับ พี่น้องครับ อ่อมขี้เหล็กใส่หางงัว เมนูหากินยาก <coughs> พี่น้องครับ เอา สำหรับคลิปนี้ขุนทองเอาไว้ส่ำนี้ครับผมพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามขุนทองกินแหลก เดี๋ยวขุนทองอีกหาเมนู <coughs> อื่นมาเฮ็ด <coughs> สู่พี่น้องเบิ่งครับ <coughs> นั่น สมัครคำเขาแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ